นี่แน่ เรียบร้อยล้มอีก เอาเลยแล้วกัน เรียบร้อยล้ม <laughs> สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Dead by Daylight โดยคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นฆาตกรตัวใหม่แกะกล่องที่มีชื่อว่าชัคกี้หรือเจ้ากูสกายนั่นเองครับ คือจากที่ผมลองไปเล่นเจ้าชักกี้เนี่ย แล้วก็จากที่ผมลองไปจุกมันมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าชักกี้เนี่ย เป็นหนึ่งในฆาตกรที่จัดว่าโหดเลยครับ คือด้วยความที่ตัวมันเล็กเนี่ย เรามองหามันยากนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นฆาตกรตัวอื่นๆเนี่ย เวลาเสียงหัวใจมาเนี่ย เรายังสามารถหันซ้ายหันขวาแล้วก็ มองหามันได้ครับ แต่กับเจ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าด้วยความที่ตัวมันเล็ก มันเลยมองยากด้วย และไม่พอนะครับ นอกจากตัวมันเตี้ยเนี่ย มันยัง stealth ได้อีก คือตอนที่มัน stealth เนี่ย เราสามารถโดนแผลฟรีจากชักกี้ได้เลยนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ทั้งแจกแผลฟรี ให้เซอร์ด้วยวิธีนี้บ่อย แล้วก็โดนแผลฟรีจากวิธีนี้บ่อยเหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งฉีกเนี่ย ชักกี้เนี่ยสามารถชาร์จหันเต๋าเพื่อเข้าจู่โจมแล้วอีกนะ แต่ว่าหันเต๋าเนี่ยบอกเลยว่าแม่งบังคับยากจริง แต่ถ้าเกิดว่าหันโดนหรือว่าชาร์จโดนเนี่ย บอกเลยว่าเซอร์เนี่ย ก็วิ่งฉีกยากเลยนะ เพราะสามารถใช้หันเต๋าในการวิ่งตามเซอร์ได้ perk และ add-on ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็มีตามนี้เลยครับ นี่ add-on ก็เป็นเชือกกระโดด ซึ่งจะเพิ่มเวลาของหันเต๋าเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ มีดแกะสลักไฟฟ้าครับ cooldown ของการหันเต๋าที่พลาดลดลง 10%แล้วก็นี่ไฟกระชาก เมื่อเราทำการ ตีเซอร์ล้มด้วยการโจมตีปกติเนี่ย จะทำให้เครื่องปั่นไฟในรัศมี 32 เมตรระเบิด และสูญเสียความคืบหน้าที่ 8%แล้วก็มีล็อกมรณะครับ หลังจากที่เซอร์เนี่ยปั่นไฟเสร็จ1เครื่องเนี่ย เครื่องที่ปั่นได้มากสุดก็จะถูกล็อก 30 วิ แล้วก็ปลิดชีวิตหรือง้างตีครับ ทุกครั้งที่ เซอร์ปั่นไฟเสร็จเนี่ย เราจะได้โทเค็นมา2โทเค็นและใช้1โทเค็นเพื่อเพิ่มระยะ ทางในการพุ่งโจมตี ให้มากสุดถึง 80% เลย แล้วก็บาร์บีคิวบวกพีครับ หลังจากแขวนเซอร์ได้เนี่ย เราก็เห็นออร่าเซอร์ที่อยู่ไกลจากเรา 40 เมตรเป็นเวลา 5 วิครับ ไป let's go.
มันคุ้มค่าและพิสูจน์ได้เห็นว่ากำลังใจที่ได้มาเนี่ยมันไม่สูญเปล่าเว้ยแต่กับเกมนี้คือไม่ใช่อ่ะเกมนี้มันคือมันสูญเปล่าจริง
Can't keep a good guy down.
ใช่ครับเพราะว่าบางคนก็ยังบอกเลยว่าเหมือนเกมอ่ะเอางบที่ได้มา ไปแบบเกี่ยวกับการแข่งซึ่งรู้แหละเว้ยว่าอยากดันอีสปอร์ต แต่อยากให้ทำเกมให้มันดีมากกว่าเว้ยจริงก่อนมึงจะทำแข่งอ่ะ stealth นะ เฮ้ย เจอแล้วเว้ย นี่แน่ มาแล้วครับออกจากการ stealth ไป เรียบร้อยล้ม เรียบร้อยมาแขวน เฮ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไร บาร์บีคิวโอ้โหอยู่ตั้งไกล
How's it hanging?
ขนาดบางเกมแม่งสมดุลดีมาก เขายังไม่กล้าจัดแข่ง ดีนะ ไหนวะ ไอเรื่องจัดแข่งอ่ะผมพูดยากนะแต่
That's what you get when you play with dolls.
พูดจาก โอ้โหทุกคนดูดิ แม่งให้นิ้วกลางเลยจริงๆผมชอบอย่างชอบเลย <laughs> นี่เนี่ย ใช่ครับผมเองก็งงคือแบบ คือเกมอ่ะรู้แหละว่าอยากดันอีสปอร์ตแต่สภาพเกมคือแบบ ไม่ต่างจากเกมที่ตายแล้วจริงๆนะ คือแบบมันดูแบบมันดูแสดงถึงแบบว่าความไม่พร้อมหลายอย่างเลยอะจริงๆนะ การทำแบบเนี้ย โอ้โหเหี้ย
I'm gonna rip you apart.
ส่องไม่โดนหรอกครับส่องไม่โดนนะครับนี่นะ คือไอ้เรื่องเกมอื่นจัดแข่งผมไม่รู้เว้ยแต่ว่ารู้อย่างหนึ่งคือเกมเนี่ย ไหนวะ คือไอ้เกม โฮมอ่ะ
Take this,
มีความรู้สึกว่าแบบ
dipshit!
คือแบบคือรูปเกมมึงก็ไม่ได้ดีมากครับแต่มึงยังทำไม่ได้นะ นั่นแหละความรู้สึกคืออย่างนั้นเลยคือแบบ เกมมึงก็ไม่ได้ดีมากนะแต่มึงแบบจะเอาให้ได้อะ
Come here, you dumb shit!
คือรู้แหละเว้ยว่าทะเยอทะยานเว้ยแต่มึงต้องทะเยอทะยานให้ถูกจุดเว้ย อุ๊ยไม่โดน เอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอะไร นี่เนี่ยตีข้ามหน้าต่างไปดิ <laughs> อยู่ไหนกันเอ่ย อุ๊ยไม่โดนว่ะ อ๋อ ผมว่าผมเดาถูกอยู่ครับ อุ๊ยไม่โดน ใช่ใช่ใช่มีช่วงเดียวจริงนี่แน่
Let's keep it.
ทำเสียหันเตาต่อ เฮ้ยเชี่ย ล้มไปดิ ใช่ครับช่วงนั้นน่ะพักหลังอุ้ยอุ้ยเกือบบอดแล้วเกือบบอดแล้ว พักหลังผมเองก็ไม่ค่อยเห็นช่องนั้นลงคลิปเกมนี้นะ ก็เหลือแต่ เฮ้ยคุณเอิร์ธไหนไหนมาก็ดีแล้วผมจะบอกว่าเอาจริงไหมอันนี้จากที่ผมไม่รู้มานะเว้ย เคยได้ยินว่าช่องนั้นน่ะ คือเขาเองก็เคยบ่นกับเกมนี้เกมนี้เหมือนกันครับ คิดดูดิคือถึงขั้นเป็นช่วงใหญ่อะเขายังบ่นกับเกมนี้เลยอะ โอ้ย โอ้ยอย่าไอ้สัตว์อย่า ใช่ครับหลายคนไม่ไหวครับจริง พี่ผมรู้จักนะ เขาก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวใครปั่นไฟอยู่วะ นี่แน่
Just die already.
ล้มแล้วครับ
I'm amazing.
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร เอาทำอะไรแล้วโอ้โหอยู่กัน เพียบเลย
I'm gonna kick your fucking teeth in.
เนี่ยแหละครับเห็นไหม ฉันจะถีบฟันแกให้ร่วงเลยซึ่งเหมือนที่ผมบอกกับทีมงานเกมหนึ่งเลยว่าถ้ามึงทำไม่ดีนะเดี๋ยวกูถีบพวกมึงให้ฟันร่วงเลย
You can't hide from me.
นะ โอ้โหบอด โอ้ โหชิบหาย
There you go.
นั่นไงใช่นั่นไงของจริง ลุย
Run, dipshit!
วิ่งสิเจ้างั่ง เครื่องนั้นคงใกล้เสร็จแล้วว่ะ
That's
นี่แน่ อันนี้ฟลุกนะ ลากไปไกลเลยวะ เรียบร้อยหลอกหลอก หลอก
I just want to play.
ใช่ครับเกมแม่งแย่จริงแล้วก็คือนอกจากช่องใหญ่ที่ทำเกมนั้นน่ะและเขามาบ่นน่ะเอาตรงไหม ผมเองก็รู้จักอินฟูอยู่ท่านหนึ่งอ่ะที่เขาก็บ่นเหมือนกัน คือเกมนี้เอาง่ายครับแม่งบ่นกันทุกชนชั้นน่ะจริงๆ ช่องใหญ่ยังบ่นอ่ะช่องอย่างพวกเราคงไม่เหลือแล้วครับจริง นี่เนี่ย นี่เนี่ยเอาไปกินซะ เฮ้ยทำอะไรวะ ไม่โดน ไม่โดนว่ะ เอาไม้ออกก่อน
Stop being such a chicken shit.
ไปช่วยไหม เรียบร้อย ล้ม
Something for ya.
แขวนเลย เดี๋ยวนะเสียงพวกหมินนี่ เรียบร้อยล้มอีก เฮ้ยจะว่าไปนะบอกเลยว่าโคตรติดใจว่ะถ้าหั่นเต๋าเป็นบอกเลยว่าแม่งโคตรหนุกอะ
You're mine, shit for brains.
แกเป็นอย่างนั้นจะสนุกทึบอีเลย ปากมึงก็แซบด้วยนะ มา อุ้ยไม่โดน ยังไงอะ อุ้ยไม่โดนว่ะโอ้โหนิดเดียวเอง ทนทาน เรียบร้อยล้ม เรียบร้อยล้มอีก ง้างตีแม่งดีจริงกับชักกี้อ่ะ
Why are you running?
ทนทาน
I'm the good guy.
ทนจริงๆ อุ้ยตายยากแล้วโอเคสวย นี่เนี่ยล้มอีก โอ้โหบอกเลยว่าโคตรฟินคุณเอิร์ธต้องรีบจัดแล้วนะครับดูดิเห็นไหม เล่นโคตรมันเลย ล้มเป็นผักเป็นปลาเลยนะมึง นี่ แขวน มันฮิวเพื่อนอยู่แน่เลยว่ะทรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเคเข้าใจได้ครับเอ้ยแล้วก็เห็นคุณเอิร์ธลงตัวใหม่แล้วเป็นแนนซี่ใช่ไหม แหมแม่งชื่อคล้ายๆเซอร์ในเกมนี้เลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง แถวๆนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูคลิปนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง อ๋อใช่ครับผีเกมนั้นคือโคตรเหนื่อยครับขนาดเล่นลิกเกอร์ที่ว่าเก่งยังเหนื่อยเลยจริงๆ <laughs> นั่นไงล่ะกูเจอแล้วไง
You're dead, you hear me? Dead.
โอเคครับผม มา
Hey, pal,
นี่แน่
slow down.
หันเต๋าต่อ แล้วพุ่ง อุ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วมึง โอ้โหแม่งมีเซรุ่มด้วย โอ้โหโดดข้ามแม่งเลย โอ้ยไม่โดน ยัง เอาเลยแล้วกัน เรียบร้อยล้ม <laughs> นี่อุ้ยเชี่ยไฟฉาย
Let's go.
ผมเองก็พักเหมือนกันครับ คือเวลาเนี่ยปกติบางทีผมลงแรงเลยเว้ยแต่ผมไม่เอาแล้วอะเหนื่อย ลงไปบางทีเจอคนหน้าเดิมๆสูงมากอะยิ่งแรงสูงยิ่งเจอแต่คนเดิมๆอะ บางทีคือแทบจะการันตีแพ้ด้วยซ้ำอะ เฮ้ยใครวะ นี่แน่
You're mine, asshole.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร โดดไหม อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs>
Let's try this.
เดาเอา แต่ไม่โดนว่ะ
I'll rip you to pieces. Eh?
ใช่ครับฆ่าได้ตัวเดียวแล้วมันเหนื่อยอะคือแบบ เราลงแรงแทบตายสุดท้ายฆ่าได้แค่ไม่กี่ชีวิตอะมันเหนื่อยนะเว้ยจริง เหนื่อยกว่าจีบสาวอีกไอ้เหี้ยเล่นเกมนั้นอะ เล่นผีเกมนั้นอะ แน่แน่ ฮันแน่ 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 เห็นนะเว้ย
You're mine, asshole!
จะง้างตีครับ โอ้ยสนุกว่ะ ติดใจเลยเว้ย
Come on, you.
คือหั่นเต่ายากจริงนะแต่ถ้าเกิดเรากะจังหวะถูกอะ
I rock!
โคตรเจ๋งเลย แต่ถ้าเกิด
Don't fuck with the Chuck!
อย่ามาลองดีกับชัก ชักอะไรชักกี้ โอ้ยสนุก เรียบร้อย ไปไหนเนาะ นี่ไง แล้วก็หัวเราะแบบชั่วร้ายใส่ด้วยนะ เอาละครับสำหรับการเล่นชักกี้ในคลิปนี้นะครับก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดซับได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ